ไอ้เหี้ยมึงดูดิ หวานไปป่ะ ดูดิ หวานไปป่ะ ไอ้เหี้ย เจ็บว่ะ เอาไว้ไทยเนี่ยชัดๆเลยสองคนนี้เป็นแฟนกันไหมเป็นพิมพ์หนึ่งไม่เป็นพิมพ์สอง ใครทายถูกรับไปเลยครับ อะไรดีวะ ให้อะไรดีวะ โตโจ้หนึ่งกล่องเอาไปเลยส่งฟรี
เจ็บเหรอคะ
ตีหนูไปแล้วนะคะ
เจ็บเหรอคะที่เห็นเขามากับผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> ไม่เจ็บหรอกครับไม่รู้จักเขา
อ๋อ <laughs> นึกว่ายืนแล้วเจ็บใจอยู่ว่า
<laughs>
เขามากับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
พูดเป็นไรอะว่างเหรอ
แบบน้ำตาไหลข้างเดียวเลย
ว่างเนี่ยเฮ้
เอ๊ะก็ไม่ได้
อันนี้
ผู้ชายไปแล้ว
ว่างหรอก
โอไทยโอไทย
เขาผู้ชายเขาไปแล้วเขาเหงา
โอกาสไทยโอกาสไทยหนูก่อนหนูว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันปะถ้าหนูทายถูกไว้คนละหมื่น ให้ตอบคนละคำตอบ
เป็นค่ะ หนูว่าเป็น
แอลอะ
ว่าไม่เป็น
โอเคเรามีคนถูกแล้วคนใดคนหนึ่ง
พาบู
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พวกก็ถามตรงๆเลย
ค่ะตี
หรือสองคนเป็นอะไรกันครับ
อันนี้รายการอะไรคะตี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ อยากรู้เฉยๆรายการอยาก
พนันกัน
ถ้าพาโบ
รู้
พนันกัน
การพนันการพนัน
พนันกันอยู่
พูดตรงๆนะอย่าโกหกนะเอาแบบว่า
อ๋อ ได้ อาคุณตอบหน่อย
อ่ะ ตอบ
อ๋อ ผมเป็นคนที่แอบชอบลูกโซ่อยู่ครับ
เป็น
เป็นเพื่อนกัน
อ้าย
เห็นไหมเอได้ตังค์อาตี๋56
อาตี๋ทายว่าอะไรคะ
เอ้ย
อาตี๋ทายว่าอะไรอ่ะ
พาโบทายพาโบทายว่าเป็นแฟนกันก็เขายืนหันหันหันโอ้
56 ขอบคุณครับ
อ๋อก็ยังติดกันอย่างเงี้ยใครคิดว่าเป็นแฟนกันปะวะ
พาโบไม่ได้เงิน ใช่ ใช่
ไอหยิกใช่ไหม
อา
ใช่ครับ
อาตี๋พูดเหมือนไม่รู้จักโซ่เลยอ่ะ
เฮียนี่มึงร้องเพลงกูฟังเลยเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
เฮีย
เพลงอะไรครับ เดี๋ยวผมจะปลอบใจก็แล้วกัน
ขอเพลง เศร้าๆซึ้งๆอยากร้องไห้ว่ะ
พาโบตอบผิดแล้วเนี่ย
เฮีย
แย่
อยาก
ฮะ
อย่าลืม
ร้องไห้ได้เลย
อย่าลืมอย่าลืมหารให้พาโบด้วยนะ
ดูอาตี๋มีคนมาขอหาหนูอ่ะ
น่ะอยู่ที่หนูนี่เงิน
ผู้ชายผู้ชาย
ที่หนูล่ะ
ไม่ผู้ชายเขาเปย์แค่6,000แล้วเขามาขอหา
อู้
เออ
หนูอ่ะ
อู้หนูเขาไปแล้วหนูไป
คบกับใครต้องคบชื่อคนรวยๆสิ
เขาไปแล้วหนู
ไม่ใช่เอารวยแต่เขือ
คือแบบ
ไปหาคนอื่นดีกว่า
ดิ
เขาไม่พร้อมเปย์เลยอ่ะ
เขาไม่พร้อมไปเลยล่ะเขาไม่สมชื่อว่าเฮียเลยอ่ะ
คนเฮียเขาไม่บอกว่าตัวเองเป็นเฮียจริงป่ะ
ใช่
หนูรอฟังเพลงอยู่นะคะ
ไอเอกจัดมาหนึ่งเพลงเดี๋ยวกูให้ตังค์ว่ะ
ได้ หุยได้ตังค์วะ
โอ้ โอ้ยไฟไหม้หน้าพี่อีกหมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
อ๋อใจเย็นครับเดี๋ยวจัดให้นะเอาเศร้าๆเลยนะ
โซ่ทำไมโซ่ไม่พูดเองล่ะว่าโซ่แบบมีใจให้เขาอ่ะ
เออ
ไม่
แล้วโซ่ไม่บอกไปแล้วว่าตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
เออ
ชัดเจนชัดเจนบอสโซ่
ไม่อะ ก็ยังไม่ได้เป็น
ชัดเจนเลย
น่ะ
หรือว่าไม่ชัดเจนเลยอ่ะ
ฟังเพลงพี่แอร์พี่โบสวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
หนูสบายดีครับ
ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลยพาโบไปอยู่DG ด้วยนะคะทางนั้นน่ะ
อ้าวพี่ออกอินเวด
เฮ้ยถ้าว่างอ่ะถ้ายังคุยกันไม่จบไปคุยตรงนู้นป่ะไม่จะฟังเพลงไปคุยที่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์ป่ะ
อาติจะฟังเพลง
โอ้โหแม่งนักร้องไม่ได้ร้องสักที
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
พี่แอร์มานี่เดี๋ยวมานี่เขา MV
นั้น ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไป ก็เท่านั้น แต่จะขอร้องเธอสักครั้ง เมื่อรักที่ฉันเคยให้ เก็บมาไว้ที่เธอได้ไหม แม้เธอจะไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกล สายตา ไม่ต้องเอาไปไหน ให้เธอทิ้ง ไว้ อยู่ในใจเธอแล้วกันรักที่ได้จา
เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ย
กฉัน ทิ้งมันไว้ที่เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่ง หากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังเหลือฉัน อยู่ให้รู้ว่าเธอยัง มีฉันอยู่ในใจ
ไอ้เหี้ยสุดยอดอ่ะโคตรเก่งไอ้เหี้ยหยิกเนี่ย
จัดฉาก
อยู่เฉยๆดิ
จัดฉาก
เห็นเธอไป
อยู่เฉยๆดิ
กับเขา อยากรั้งเธอไว้ให้ได้ แต่ก็รู้ว่าคงจะสายเกินไป
อะไรคะ
สำหรับฉัน เก็บความรักฉันไว้ให้ดี เมื่อวันไหนที่เธอร้องไห้ อาจจะค้นหัวใจจะรู้ว่าเธอยังคงมีฉัน
ไม่
ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกล
ต้องเอาไปคิด ให้มัน
สายตา ไม่ต้องเอาไปไหน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน
หือ
ทีอยากรู้สายตาที่เธอมี
หือ
ให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหว ที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้
โยมลงขี้หมูเลอะขึ้นมา
เธอคิดยังไงกับฉัน ช่วยบอกฉัน ที
คนคนหนึ่งนะครับต้องการคำตอบจากอีกฝั่งหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ฝั่งหนึ่งเห็นค่าในสิ่งที่เขาทุ่มเทไป
นี่ก็ถือเป็นวันดีนะคะอาตี๋
แค่ให้เธอทิ้ง ไว้ อยู่ในใจเธอแล้วกันรักที่ได้จากฉัน ทิ้ง มันไว้ที่เก่า
เพลงอะไรครับอาตี๋
เอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่ง หากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังเหลือฉัน อยู่ให้รู้ว่าเธอยัง มีฉันอยู่ในใจ
คุณจะรู้ไหมว่าคนคนหนึ่งเขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วอ่ะ
พี่ตีครับ
เจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเพิ่งอาหารวัวก่อน
พี่โบพี่ก็เอาด้วยเหรอ
เออ คนคนหนึ่งเขาไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วล่ะน้อง
ใช่ คำว่าเพื่อนอ่ะ
เอ้ย ไม่ พี่
ไม่ใช่เขาไม่รอเพื่อนหรอกเขาไม่รอหรอกเขาแค่อยากรู้คำตอบว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทไปมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขารอหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
หนูเพิ่งกลับมาเจอกันได้2 วันเอง
เข้าใจว่าหยิกมึงเรียกอะไรวะไอ้เหี้ยมึงเอาเงินกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย
319ครับพี่
มึงเอาเงินกูไปใช้ไปหนู ร้องเพลงอย่างเนี้ยมึงเอาไป30,000เลยไอ้เหี้ย
อุ๊ยขอบคุณครับพี่
ไอ้เหี้ย
อาตี๋หนูก็เต้นดีนะไม่เปย์หนูอีกบ้างเหรอ
โอ้โหหนู
โอ
ไม่เปย์หนูอีกเห้รอ
ได้ไปเท่าไหร่ล่ะ
เอาไปเท่าไหร่แล้วน่ะ
ฮะ ฮะ หนูพูดจริงๆนะ
มาให้
หนูเป็นแดนเซอร์อยู่เนี่ย
กูเนี่ยยืนตั้งแต่ต้นจนจบกูยังไม่ได้สักบาท
บรรลุวันครับ75 ดาวครับ
ได้อยู่ 6,000
เจสุขเจสุขครับอายุว่ากันอยู่ครับรวยตลอดครับผม
ก็เฮียไม่เปย์หนูอ่ะหนู
มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะฮะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
หืม
หยิกเอ้ยมีสักเพลงปะวะ
เอาประมาณไหนอะครับ
เอาตามความรู้สึกอะค่ะ
เอาที่มึงรู้สึกตอนเนี้ย มึงรู้สึกกับเขาตอนเนี้ยวันเนี้ยแหละเป็นวันที่มึงต้องแสดงแล้วเว้ย
อ๋อ
วันนี้กูอยู่เว้ย จริงๆ
ได้กะจัดฮือกะ
จัดฮื้อ
มึงจัดฮื้อหน่อยคะ
แต่
จัดฮื้ออ้ายหน่อยละ
สวัสดีนะ
จัดฮื้ออ้ายหน่อยกะ
อ้าวหลุด
จัดฮื้ออ้ายกำตะ
ได้จัดให้จัดให้
ไปไปไปกี้กี้
ลูกโซ่ฟังไว้นะครับนี่คือความรู้สึกทั้งหมดที่กลั่นออกมาเป็นบทเพลง มอบให้กับคุณลูกโซ่เพียงผู้เดียว
อาตี๋
มาละดนตรี
เขาจะชง
ชีวิต ฉันมีใช้ครั้ง
โอ้โห
อื้อหือ
เดียว
อื้อหือ
อยากตายเลยอะ
ก็รู้ ฉันจะใช้เพื่อใคร และเรื่องราย
Heartbroken
แม้ไม่เหลือมากมาย แต่ฉัน พร้อมจะใช้เพื่อเธอ เหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้ให้มีเพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ คือรักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ ต่อใจ
ดีครับ
แม้สักครั้งไม่เคย เปลี่ยนใจ ฉันไม่คิดว่าไหว ต่อให้รัก แล้วต้องสูงเท่าไร ก็ยอม
ไอ้เหี้ยอินนะเว้ย
ฉันยอมรับโดยดี คือเหมือนหัวใจฉันถูกกำหนดไว้แค่มีอยู่เพื่อรักเธอแม้มันอาจไม่ถูกกำหนดไว้ให้เธอได้มารักกัน
เพราะจัด
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ คือรักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ เธอได้รักเธอก็พอ
ไม่ใช่อาทิตย์ครับ 35 ดาวครับ
No
รักของเราอ่ะเชิญใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าเรารู้สึกยังไงอะ
Na, na, na.
เราเต็มใจให้ บายหยิกทูลูกโซ่
Ooh.
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ
โอ้โห
รักที่ฉันให้ไป
เก็บทุกโน้ต
เชิญใช้ตามสบาย
ดีมากครับร้องดีมาก
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ แค่ได้รักเธอก็พอ เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่อยากให้มันจบเลยอะเพลงอะที่มึงกันออกมา
ไอตีงานแต่งใครอ่ะ
ที่มึงกันออกมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงนี่มันแบบเป็นคนที่แบบมอบความรู้สึกผ่านเสียงบทเพลงอะ
โคตรเพอ
ส่งไปถึงคนคนหนึ่งได้แบบกินใจมากๆอะ ไอ้อยู่ที่เขาแล้วเว้ย
ไอโซ น้ำตาไหลแล้ว
อยู่ที่เขาแล้วเว้ยจริงๆทุกอย่างมันบอกไปหมดแล้วอะไอ้เหี้ย
อาตี๋
ไอโซน้ำตาไหลแล้ว
จริงๆพวกกูเป็นผู้หญิงนะไอ้เหี้ยกูรับรักไปแล้วจริง
ฮัลโหล
โอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมึงก็เต็มใจที่จะให้เขาไม่ว่าจะนานแค่ไหน มึงก็ต้องรอเว้ย
เอาผมก็ ใช่เรา ก็ ให้ได้แค่นี้อะครับใช่
คอกวัวค่ะกับพวกอาตี๋ค่ะ
อืม มึงให้เท่านี้เว้ยแต่มึงจำไว้ ความพยายามของมึงจะไม่สูญเปล่า วันวันหนึ่งอะไอ้เหี้ย เขาจะเห็นค่าความนั้นความรักของมึงเอง
ใช่
จะร้องไห้ไอ้เหี้ย ตาไหลเลยไอ้เหี้ย มึงตั้งใจทำงานไว้มึงเอามึงเรียกอะไรนะมึงเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปมึง
ได้ยินไหมคะ
โอ้โห
เลข319ครับพี่เต๋
319นะ
899ครับพี่ตี
มึงไม่ต้องเสลอไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เหี้ยนี่กูจะให้เขาไป
ครับ 319 ครับ
โอ้พี่
สร้างเนื้อสร้างตัวเลี้ยงผู้หญิง
เขา
โอ้ยให้มันตั้งเองเถอะเลี้ยงผู้หญิงอ่ะนี่เราขอตังค์ทำเพื่อแก๊งน่ะ
ไอ้เหี้ย มึงแบบ
เข้าใจป่ะเราไม่ต้องแข่งขันกับใครหรอกเราไม่ใช่ไก่
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ก๊อตมึงไปเหี้ยอะไรเนี่ย
เกือบดีละ
เอ้าง่วง
อ๋อดูดิหยิกร้องเพลงจนคน
น่าจะไหลวะ
ง่วง
ง่วงแบบง่วง
ง่วงแล้วไม่ไปนอนมีคนอดหลับอดนอนทำงานจนอดหลับอดนอน
ร่วงเลย น้องบัวผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะเนี่ยเลิกดีอยู่นะคะ8/12นี่ก็
เฮ้ยมาทำอะไรคนเห็นถ่ายรูปรวมอ่ะพี่อม
ผมมาหามึงอ่ะ
เห็นถ่ายรูปรวมอ่ะ
อ๋อมันมีวันเกิดของน้องในแก๊ง
ไปไหม
ไปไหน ไป
Go home
Go home เดินเองด้วยนะทั้งสองคนสวย
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วครับอาตี๋เจอกันครับ
ถ้าขาดคนดูแลก็บอกผมนะครับ
ว้า
นี่
ใช่คน
พาโบไม่มีพาโบไม่มีคนดูแลด้วยดิ
พี่
จริงพาโบไม่มีคนดูแลพี่โอม
พี่บวกตัวแค่นั้นแหละ
พี่ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
น้ำตาไหลข้างเดียวด้วยดิพี่
พี่โอม
จริงหรือเปล่า
จริงคนนี้ของจริงจริง
อะไรคือของจริงครับ
ไม่มีบอกไม่พอเสกพี่โอมอ่ะ ผมบอกให้
จะโอนจนกว่าจะรักอะครับ
ใช่
โอ้โห
โอนจนกว่าจะมีคำว่ารักอ่ะรอเรือเท่าไหร่โอนจนกว่าลูกศรรอเรือจะมาเรียงกันเป็นคำว่ารักอ่ะ อันนี้พูดจริง
ไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวเสียตังค์ว่ะไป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 
เขาหมดเป็นล้านอ่ะ
นะครับอาตี๋เจอกันครับ
อาตี๋เจอกันนะคะสนุกมากเลย
ได้เลย
เอ้ารถหาย
น้ำตาไหล
ไปอาตี๋เขาจะสวีทกัน
โอเคโอเค
เออเขาไม่ใช่แฟนนะ
สู้ไอ้อีกไหม